เอาละครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง JARNFILM นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Arena Breakout นะครับ เราก็จะมาทำซีรีส์ ปั้นรหัสใหม่กันครับ แบบเหมือนไม่มีอะไรทำแล้วครับทุกคน แบบเหมือนว่างเกินมาปั้นรหัสใหม่ โอเค เป้าหมายแรกของเราก็จะเป็น สิบ เอ็ม นะครับ รหัสนี้ รหัสนี้ก็สร้างมาเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ เรามาทำ quest ทำอะไรให้เสร็จก่อนนะ โอเค เข้ามาเกมแรก เราต้องมา ทำ quest ทำอะไรก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะให้เราเล่นกี่เกมนี่นะครับ เราต้องเล่นใน map เล็กๆอ่ะ เออ เนี่ย ตอนนี้ผมก็อยู่ใน map นั้นแหละครับ map เล็กๆ มันจะมาไล่ทำ quest แล้วไปเปิด safe แล้วก็วิ่งออกนะครับ ช่องเราก็จะเป็นช่องเล่นแบบชิลๆนะครับ ไม่มี ไม่มีอะไรมากครับ ไก่กาละเล่ไปวันๆ โอเค เราก็ไปเปิด safe ตรงคอกม้านะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ โอเค เราก็จะเปิดทุกกล่องที่เราเปิดได้เลยนะครับ เพราะว่าเราเป็นวัยรุ่นสร้างตัว เราก็จะไล่เปิดให้ครบทุกกล่องในแมปเลยนะครับ เพราะว่าแบบ เราเป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ เราก็ต้อง <laughs> เก็บอะไรได้ก็ต้องเก็บครับจังหวะนี้ เราขึ้นมาเปิดเซฟข้างบนคอกม้าครับ ดูสิเราจะได้อะไร สวยครับ เราได้เป็นไฟฉายมานะครับ โอเค เก็บไปก่อน เก็บเสร็จแล้วเปิดครบทุกกล่องแล้วก็ต้องถอนกำลังออกมานะครับ เพื่อแบบ เวลจะได้เพิ่มเร็วๆอ่ะ เราจะได้ไปเล่นกับคนนะนะ จะได้แบบ ยิงมันๆนะครับ พูดอย่างกับเก่งเลย โอเคครับ เกมนี้ผมก็จับคู่มานะ แบบมีเพื่อนร่วมทีมมาด้วยสองคนนะครับ แล้วมาเกิดตรงใกล้คอกม้า แน่นอนครับเป้าหมายของเรา เซฟบนคอกม้า โอเค มีบอทไหม เอ้า อือหือ เจอคนพอดีครับจังหวะนี้ ก็ส่งเขาไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยครับ นั่งเปิดเซฟแบบนี้ เกลืออีกแล้วครับ โอเค จังหวะนี้เคลียร์ของเคลียร์อะไรเสร็จแล้ว เราก็วิ่งเข้าไฮต่อเลยนะครับ วิ่งเข้าโมเตล มาฟาร์มต่อ เซฟตรงนี้มีคนเปิดไปแล้วครับ แน่นอนครับก่อนจะเข้าไฮแล้วก็ต้องโดบยาก่อนครับ แล้วก็จะไล่เปิดให้ครบทุกกล่องเลยนะครับ เพราะ <laughs> คอนเซปต์เราก็คือวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ เราก็ต้องเปิดให้ครบทุกกล่องได้อะไร เราก็ต้องหยิบไปก่อนนะครับ โอเค ได้โคเอิลมาครับ เปิดทุกกล่องที่หมายถึงเปิดทุกกล่องจริงๆเลยครับ โอเค ห้องนี้ก็แบบ ของก็ drop ดีนะครับ อะไร ลิ้นชักนี่ก็ต้องเปิดให้ครบนะครับ หลายคนก็อาจจะงงว่า ทำไมเล่นเกมยิงปืนแบบเปิดเพลงชิลอะไรขนาดนี้ เราก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศเกมยิงปืนนะครับ ให้เป็นเกมชิลๆนะครับ <laughs> อยากแปลกแล้วต้องแตกต่างนะครับ โอเค จังหวะนี้เราก็ฟาร์มของเสร็จแล้วก็จะไปห้องอื่นต่อนะครับ ตรงนี้มีคนฟาร์มไปแล้ว เอ๊ะ มีเสียงยิงปืนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เอ้า มีน้ำ <laughs> ใครเอาน้ำส้มกับปลากระป๋องมาวางไว้ตรงนี้ครับ จะเป็นของเพื่อนเราหรือเปล่า เพราะว่ามีไอ้นี่ขึ้น เพื่อนเราเขาทำ quest อะไรหรือเปล่า <laughs> แล้วพกมาอย่างเยอะทุกคน ยกนิ้วให้ด้วย ถึงวันนี้เราต้องแบบ ดื่มเลี้ยงฉลอง การเป็นวัยรุ่นสร้างตัวของเรา แล้วก็โซ้ยปลากระป๋องไปก่อนเลยครับ หนึ่งสเต็ป ขอกินหน่อยนะเพื่อน เออไปเลย <laughs> แล้วก็โซ้ยด้วย น้ำส้มต่อนะครับ วันนี้เพื่อนเราก็ใส่หมวกไนท์มาเลยนะครับ ไนท์เหลือง เหลืองเตอะเลย โอเค ยกนิ้วให้หนึ่งสเต็ป ผมก็ไล่เปิดครบทุกกล่องเลยนะครับ ตรงโมเตล ได้อะไรเราต้องหยิบไปก่อนนะครับ อี พี แรกวัยรุ่นสร้างตัว กระเป๋าเดินทางอะไรพวกนี้ครับ เปิดให้ครบครับ โอเค หมดตอนนี้เราน่าจะฟาร์มหมดแล้วนะครับ พอฟาร์มที่โมเตลเสร็จแล้วผมเลือกที่จะวิ่งออกมาถอนกำลังอีกฝั่งหนึ่งนะครับ กับเพื่อนอีกหนึ่งคนครับ เพื่อนเบอร์หนึ่ง ส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งของเราก็ซิโมงเท่งอยู่โมเตลนั่นแหละครับ เพราะ เราไปช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราวิ่งมาไกลมากแล้ว แล้วก็ทำได้แค่ทำใจแล้ว <laughs> วิ่งไปถอนกำลังครับ ขอโทษด้วยนะเพื่อน ตรงนี้ก็มีเครื่องคิดเงินหนึ่งเครื่องนะครับ <laughs> เก็บไม่ครบทุกบาททุกสตางค์ครับ แล้วมันวัยรุ่นสร้างตัวเว้ย กำลังสร้างมองข้ามไปก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้ก็มีถัง airdrop นะครับ แล้วก็มี มีศพหนึ่งศพนะครับ โอเค คนหนึ่ง เกาะ หมวกไนท์ โอเค เราเอาเกาะเขาดีกว่าครับ โอเค เราก็จะวิ่งไปถอนกำลังกันนะครับ ถอนกำลังกันเพื่อน โอเคครับ เกมถัดมาแล้วก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็คือ <laughs> เปิดให้ครบทุกกล่องใน map นะครับ แล้วก็จะค้นทุกอย่างที่ค้นได้นะครับ นี่อะไรเอ่ย โอเคได้อยู่ เก็บไปนะครับทุกคน เก็บครับ โอเค ลิ้นชัก เราต้องค้นให้ครบครับ ลิ้นชักตรงนี้ชอบ drop ของดีนะครับผมว่า โอเค แล้วก็ได้โฟลเดอร์มานะครับ แล้วก็เก็บใส่เซฟไป ค้นให้ครบ โอเค จังหวะนี้เราก็วิ่งเข้าไฮกันดีกว่าครับ แน่นอนครับก่อนจะเข้าไฮเราก็ต้อง อย่าลืมโดบยานะครับ เดี๋ยววิ่งไม่ออกครับ โดนยิงมา บอทตรงนี้ โอเค ผมวิ่งเข้าไฮมาตรงนี้ โอ้เจอคนพอดีครับ แล้วก็เพื่อนเราก็ยิงตุยเย่ไปต่อหน้าต่อตา <laughs> ดูเซตเขาเดี๋ยวครับทุกคน ใส่เซตบอท โอเค แล้วก็คอนเซปต์เดิมครับ ค้นให้ครบ ไม่ครบเราไม่ออกครับ ก็แน่นอนครับ ห้องลับของเรา ขวัญใจคนจนครับ ห้องนี้ ค้นให้ครบ พีทรง พี ซี เสื้อแจ็คเก็ต ลิ้นชงลิ้นชักเนี่ย เอาให้ครบครับ ไม่ครบเราไม่ออก อืม ขยะทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็เล่นใจเย็นๆนะครับ เพราะว่า เราเป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะ มันจะห้าวไม่ได้หรอก ล้มละลายครับ เป้าหมายของเราก็คือ สิบ เอ็ม นะครับ รหัสนี้ เราจะใช้เวลากี่ อี พี มาติดตามดูกันนะครับ ใครที่หลงเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ช่องผมก็จะเป็นช่องเล่นชิวๆไปครับ ไก่กาอาราเล่ไปวันๆครับ แค่ขนมมายัดไว้เนี่ย จังหวะนี้ครับเพื่อนเราก็ไปแล้วครับ หนึ่งคน เบอร์สี่ เราก็จะไปล่างแค้นให้เพื่อนนะครับ มากัน โอเค จังหวะนี้มีเสียงเท้าอยู่ข้างหน้าแล้วครับ เป็นบอท บอท เอ้ย สวน จังหวะนี้เขาก็เจ็บอยู่นะครับ ผมก็เจ็บเหมือนกันครับ เกือบตายครับทุกคน ก็ปั๊มยากันก่อนครับ เขาอยู่ข้างบนหัวเราเลยนะ เสียงมีระเบิดครับ ปาไป ระเบิดแก๊ส อยู่ไหน อันนี้ ยิงไม่โดนเลย ไปไหนแล้ววะ มีเสียงเท้าอยู่หน้าเรา เฮ้ย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้หรือเปล่า กระสุนก็จะหมดครับทุกคน บอท อันนี้บอทหรือคนวะฝั่งเนี้ย น่าจะเป็นบอท โอเค เป็นบอทนะครับ เขาได้อยู่ข้างหน้าเรานะครับ ฝั่งซ้าย นี่ เรียบร้อยครับทุกคน สีม่วงเท่งไปแล้วครับ โอเค แล้วก็เคลียร์ของเคลียร์อะไรให้เสร็จนะครับ เคลียร์ของเคลียร์อะไรครบแล้ว แล้วก็ <laughs> เพื่อนเราก็ตุยไปหนึ่งออกไปหนึ่งนะครับ ก็เหลือกับเพื่อนอีกหนึ่งคนเป็นสองคนนะครับ แล้วก็จะวิ่งไปถอนกำลังกันนะครับ โอเค สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ รอติดตาม อี พี ต่อไป <laughs> ผมจะไปทำอะไรไปไก่กาอะไรเล่ที่ไหนก็ ติดตามได้นะครับ โอเค เราก็เวลสิบเอ็ดแล้ว เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะเวลเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เย้